พิธีการถวายซองปัจจัยนะครับ ลำดับแรกนะครับ พระครูศรี ลำดับต่อไปนะครับเป็นชุดที่สอง พระครูสุตตพัฒนา ลำดับต่อไปชุดที่สาม ขอเรียนเชิญคุณพ่อเขียนโต๊ะงามสอบต.ธนิดาคุณปริญญาโต๊ะงามหนึ่งชุดเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปชุดที่สี่ ขอเรียนเชิญบริษัทไทยประกันชีวิต ลำดับต่อไป